สบายดีพี่น้องสบายดีเบ้อสุขุสุคนนะพี่น้องแต่พอก็ซ่องแม่น้องเทพพี่น้องมาเนี่ย บรรยากาศกะ ครึ้มฟ้าเมฆฝนเนาะ เฮาก็สิได้มาล้างเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย หาเห็ดมาอีกแล้ว <coughs> เห็ดพอพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกบ่ได้ดอกมันเห็ดเห็ดเห็ดพอจ้ะ จักเน่าจัก เถา โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นมาชมนำกัน นี่แหละพี่น้องจ้า สองคนกับพ่อน้องเท็นเนาะ อืม ไปกับไปโคกเดียวพี่น้องกับป่าเดียวพอดี แม่มาก่อนมันโทรถามตามว่าให้มาเบิ่งงัวเลยลูก มาเผาหนองงัวมาเพราะว่า กนงัวเกี่ยงมาหลินบ่ได้กินดอกน้องงัวพี่น้องจ้า มืดฝนพี่น้อง เดี๋ยวประเวนจะซ้ายเดียวอีเอื้อยอีก บรรยากาศนะคะ มาซอยล้างเฮ็ดพอเลยเด้อพี่น้องป่องปลาย สูตรหญ้า เราอะ พี่น้องเอ้ย ขี้ดินก็ได้ประมาณสองโล นี่พี่น้อง บางคนก็ใส่ตะแกรงใส่ตะกร้า ตะกร้าที่เขาพาเฮ็ดนะพี่น้อง <coughs> จะได้มันเน่ากับถิ่ม เห็ดเผาะฝ้าย เขาเจ้าหาเขาเจ้าขายโลละสามสิบบาทพี่น้องโอ้ย ปวดพู เริ่มหลอนนะ แต่ดินเยอะมากเลย พี่น้องจ๋า เป็นสิบสิบน้ำบ่ได้ล้างเลยไม่ใช่ว่าล้างแป๊บเดียวแล้วเด้ ปื้ยพุ่นน่ะน้ำ พี่น้องปองปาย มาดูดินนะ เพื่อที่สะอาดไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะ มาใส่น้ำฝนพี่น้อง เสียดายน้ำ อืมหมุนเบิดเลย สะออนพี่น้องจ้า จะไปใส่บ่วงขูดไม่ได้นะคะไม่ได้กินค่ะนานเกิน อืมเจ้าว่าเถาเลย โอ้โหเถาเลยพี่น้อง น้ำเหลกเนาะสำนี่ น้ำแรกผ่านไปพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้โห ประมาณหกเจ็ดแปดสิบน้ำหมดละ ทูทูทู ส่วนมะนาวกระทิม พี่น้องเอ้ย ที่มันดำๆนะมันเน่าเด้อ ท่านผู้ใดจะกินเห็ดเผาะก็หมดเจ้ามาเด้อพี่น้อง มุดจอมานะจ๊ะ อืมพี่น้องขนาดน้ำซองเลยนี่ งามบ่พี่น้องจ๋า ขาวจั๊วะ วันนี้เราก็เสียลาเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี